จากความร่วมมือเป็นระยะเวลาเกือบ 10 ปี ระหว่างคณะสัตวแพทยศาสตร์และคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำมาซึ่งการพัฒนาสารเคลือบเสื้อที่ใช้ในห้องผ่าตัด ที่สามารถป้องกันเชื้อแบคทีเรียต่างๆ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้งานนำมาซึ่งการพัฒนาต่อยอดร่วมกับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันพัฒนานวัตกรรม ในการสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยการประยุกต์ใช้กับเสื้อกาวธรรมดาให้เป็นเสื้อกาวนาโน ที่มีคุณสมบัติสะท้อนน้ำและต้านทานการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ ยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ลดความเสี่ยงในการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วย สร้างสุขอนามัยและความปลอดภัยในการปฏิบัติงานให้แก่บุคลากรทางการแพทย์
ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์กับคณะสัตวแพทยศาสตร์เนี่ยก็ได้มีความร่วมมือกันบอกว่าวิศวะทำนวัตกรรม สัตวะเป็นผู้ใช้ ทีนี้เมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยค่ะทางสองคณะเนี้ยก็ได้ร่วมมือกันแล้วหน้าที่ของพวกเราอะค่ะก็คือผลิตเสื้อสครับสูทสีเขียวตัวนี้นะคะเพื่อให้ทางด้าน คุณหมอสัตวแพทย์เนี่ยไปใช้ในห้องผ่าตัดนะคะพอดีมีเรื่องของโควิด situation ตรงนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยค่ะจากนวัตกรรมอันแรกเลยที่เมื่อ 10 ปีที่แล้วที่เป็น scrub suit มีสมบัติแค่ anti-bac นะคะตอนนี้เนี่ยเราก็พัฒนาให้ดีมีสมบัติดียิ่งขึ้นมีทั้ง anti-bacteria นะคะแล้วก็มีสมบัติสะท้อนน้ำด้วยแล้วนวัตกรรมตอนนี้ที่เราตั้งใจทำอีกส่วนหนึ่งก็คือเนี่ยแหละค่ะเสื้อกาวซึ่งเสื้อกาวเนี้ยค่ะก็จะเป็นเสื้อกาวที่มีสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียได้แล้วก็สมบัติที่สะท้อนน้ำได้นะคะทางคณะก็ทราบว่าพวกเราเนี่ยอาจารย์หลายๆท่านในภาควิชาวิศวกรรมวัสดุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการสังเคราะห์สารซึ่งเป็นสารเร่งปฏิกิริยาเชิงแสงซึ่งอันนี้ค่ะหลายๆท่านก็จะทราบดีว่าสารที่เป็นสารเร่งปฏิกิริยาเชิงแสงเนี่ยสามารถมีสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรียแล้วเราก็เลยใช้สารที่เราผลิตเองนะคะเป็นบางส่วนแล้วก็สารที่เป็น commercialize อะค่ะก็เอามาผสมกันนะคะแล้วก็เอามาเคลือบอะค่ะ
เสื้อกาวนาโนได้ผ่านการทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานอาทิการเคลือบสารปฏิกิริยาเชิงแสง ซึ่งส่งผลถึงประสิทธิภาพในการยับยั้งจุลินทรีย์ รวมไปถึงคุณสมบัติการสะท้อนน้ำทั้งก่อนซักและหลังซัก เพื่อให้เสื้อกาวนาโนนำไปใช้งานแล้วเกิดประสิทธิภาพความปลอดภัยสูงสุด
อ๋อสำหรับการทดสอบเสื้อตัวนี้นะครับ อันดับแรกเบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องทดสอบดูว่ามันมีการเคลือบสารตัวเร่งปฏิกิริยาเชิงแสงเนี่ยติดบนเสื้อจริงหรือเปล่านะครับ เราก็จะใช้ตัวกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกลางครับเพื่อส่องดูเส้นใยผ้านะครับแล้วเราก็ยังมีการทดสอบโดยใช้เทคนิค EDS นะครับเพื่อตรวจสอบว่ามันมีสารตัวฟลูออโรโพลิเมอร์เนี่ยเคลือบติดบนผ้าจริงหรือเปล่านะครับในส่วนต่อมาเนี่ยเราก็จะเป็นการทดสอบว่าเอ๊ะ สมบัติการสะท้อนน้ำนะครับ เราจะใช้เทคนิค water contact angle นะครับสเปรย์นะครับ อันนี้เราจะมีการสเปรย์น้ำไปบนเนื้อผ้านะครับ ก็ตามมาตรฐานนี่ก็พบว่ามันได้ค่าประมาณ 75 นะครับ ซึ่งก็ตรงกับมาตรฐาน ISO 2 ในระดับที่ 2 นะครับ ในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็เป็นสมบัติที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะครับ ซึ่งในการทดสอบเนี่ยเราเลือกใช้แบคทีเรีย 2 ชนิด ก็คือเป็นแบคทีเรียกรัมลบกับกรัมบวกนะครับ ซึ่งเป็นตัว Staphylococcus aureus แล้วก็ Klebsiella pneumoniae นะครับ ซึ่งจากการทดสอบเนี่ยเราก็ใช้เทคนิคการ ดูในโซนยับยั้งเชื้อนะครับพบว่าตัวเสื้อเนี่ยที่เราทำการเคลือบไปเนี่ยสามารถที่จะยับยั้งเชื้อแบคทีเรียทั้ง 2 ชนิดได้ดีนะครับ ประมาณมากกว่า 99% ครับผม
เสื้อกาวนาโนได้ถูกส่งมอบเพื่อนำไปใช้งานสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และพื้นที่ต่างจังหวัดเป็นจำนวนมาก และสามารถตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ปัจจุบันทีมวิจัยยังคงวิจัยพัฒนาในเรื่องของประสิทธิภาพของเสื้อกาวนาโนอย่างต่อเนื่อง กับตัวอย่างเลือดเทียมไวรัส โดยขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลการทดลอง ซึ่งหากผลการทดลองประสบความสำเร็จ จะสามารถพัฒนาสารเคลือบให้นำมาใช้กับเสื้อกาว เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ได้มากยิ่งขึ้น